ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคห้า บทที่ สี่ร้อยแปดสิบ สอนเหมยกงจื่อ คุณทำได้อย่างไร เหมยกงจื่อหยุดโจมตีเธอไม่เคยคาดหวังว่าจะมีใครใช้วิธีนี้เพื่อต่อสู้กับรอยแตกในอวกาศของเธอเอง หลังจากผ่านการประเมินมรดกเธอก็เทียบเท่ากับการรับรู้โดยองค์ประกอบอวกาศ และมีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับพลังของอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางผ่านอวกาศหรือการควบคุมพลังของอวกาศ มีการปรับปรุงอย่างมาก นกยูงราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่บอกกับเธอว่าเมื่อบรรพชนที่กลายมาเป็นราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่นกยูงกำลังสืบทอดมรดก เขาคงพยายามทดสอบแท่นบูชาประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแท่นบูชา ด้วยหินแห่งโชคชะตาและกระจกคริสตัลที่ถังซานมอบให้เหมยกงจื่อผ่านการทดสอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้ทำให้เธอสามารถเอาชนะบรรพบุรุษดั้งเดิมในแง่ขององค์การรับรู้องค์ประกอบเชิงพื้นที่ พื้นหลังแบบนี้ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบอวกาศแล้ว อย่างไรก็ตามในตอนนี้เมื่อเธอปล่อยช่องว่างอวกาศเพื่อโจมตีชูร่า โค้งที่สมบูรณ์แบบที่ชูร่าดึงขึ้นมาทำให้พื้นที่ที่เธอปล่อยปิดลง และทุกอย่างก็สมบูรณ์แบบเห็นได้ชัดว่าการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดที่เกี่ยวข้องกับพลังของอวกาศนั้นชัดเจนมาก แต่เธอไม่เข้าใจว่ากระบวนการเป็นอย่างไร กล่าวอีกนัยหนึ่งการควบคุมพื้นที่ของชูร่าในตอนนี้ยังคงเหนือกว่าเธอ นี่คือจุดที่ไม่น่าเชื่อที่สุด พูดได้ไหมว่าการควบคุมพื้นที่ของชูร่าควรสูงกว่าตัวเธอเอง การควบคุมพื้นที่ของชูร่าจะเหนือกว่าเธอจริงหรือ จากการควบคุมองค์ประกอบล้วนๆเขาไม่ดีเท่ากับเหมยกงจื่อในปัจจุบันอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดเหมยกงจื่อเป็นทายาทสายเลือดบริสุทธิ์ที่สุดของราชานกยูงและเป็นที่รู้จักอย่างแท้จริงจากองค์ประกอบของอวกาศ ซึ่งเทียบเท่ากับการเป็นผู้ส่งสารในอวกาศบนดาวดวงนี้ อย่างไรก็ตามถังซานซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นราชาแห่งเทพเจ้าอยู่ห่างไกลจากเหมยกงจื่อในปัจจุบันในแง่ของความเข้าใจในอวกาศ ความหมายที่แท้จริงของอวกาศคืออะไร ถังซานอาจไม่สามารถตรวจจับได้อย่างเต็มที่ แต่ในแง่ขององค์การวิจัยเชิงลึกและความเข้าใจ อาจกล่าวได้ว่าเหนือกว่าบุคคลที่แข็งแกร่งบนดาวดวงนี้ ครั้งหนึ่งเขาเคยควบคุมอาณาจักรเทพทั้งหมด เคยปกป้องอาณาจักรเทพที่ถูกหลุมดำกลืนกิน และครั้งหนึ่งเคยนำอาณาจักรเทพให้หลุดพ้นจากหลุมดำและกลับสู่โลกเดิม เขาเคยประสบกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับดาวฟ้าหลัน ในประสบการณ์เหล่านี้เขาได้จัดการกับพื้นที่อันกว้างใหญ่ของจักรวาลอยู่ตลอดเวลา และความเข้าใจในอวกาศของเขานั้นอยู่เหนือการเปรียบโลกนี้ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขายังคงสามารถใช้คลื่นลมผกผันได้ก่อนที่เขาจะฟื้นคืนสู่ระดับเทพ เมื่อรู้สึกถึงความตกใจของเหมยกงจื่อถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ความลึกลับของอวกาศไม่ใช่แค่สิ่งที่เราเห็นและรับรู้ เพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพของมันเอง พื้นที่ใดๆก็ต้องการการสนับสนุนพลังงานอย่างมากนะที่ที่เราอยู่นี่คือจริงในอวกาศ และก็เช่นเดียวกันในอวกาศนอกดาวฟ้าหลันสิ่งที่เราต้องทำคือต้องสัมผัสให้ได้มากที่สุดว่าความสมดุลของพื้นที่นี้อยู่ที่ใด หากเราสามารถควบคุมสมดุลนี้ได้แล้วล่ะก็ คุณอยู่ในอนาคตคุณสามารถได้รับพรของพื้นที่ในทุกพื้นที่ที่คุณอยู่ในดาวดวงนี้ได้ เหมยกงจื่อพูดในลักษณะที่ดูเหมือนไม่เข้าใจ จุดสมดุลเชิงพื้นที่แล้วจุดสมดุลเชิงพื้นที่นี้คืออะไร ถังซานกกล่าว นี่เป็นความรู้สึกที่เข้าใจได้เท่านั้นแต่ไม่สามารถพูดได้ เมื่อคุณรู้สึกจริงๆคุณจะพบกับมันอย่างเป็นธรรมชาติ เช่นเดียวกับมรดกที่คุณได้รับก่อนหน้านี้ คุณได้รับอนุมัติจากดาวและอวกาศนี้ ในรู้สึกได้แม้กระทั่งผู้พิทักษ์อวกาศที่ดาวดวงนี้รับรู้ได้ เช่นเดียวกับจักรพรรดิทำไมพวกเขาถึงกลายเป็นจักรพรรดิได้ ในทางกลับกันดาวสามารถรับรู้ได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณคุ้นเคยกับความสามารถของจักรพรรดิอย่างสมบูรณ์แล้ว คุณสามารถคิดให้รอบคอบว่าจริงๆแล้วมีจักรพรรดิองค์เดียวในด้านเดียวหรือไม่ หากมีมากกว่าหนึ่งก็หมายความว่าด้านนั้นต้องการมากกว่านี้ ผู้ปกครองคือสิ่งที่ดาวดวงนี้ขาด ความประหลาดใจในดวงตาของเหมยกงจื่อเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ในปีที่ผ่านมาเธอได้ฝึกฝนในการล่าถอยกับพ่อของเธอยังสอนเธอเป็นจำนวนมากและสอนให้เธอเข้าใจเกี่ยวกับอวกาศเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามในตอนนี้เธอรู้สึกชัดเจนว่าคำบรรยายของชูร่าต่อหน้าเธอดูเหมือนจะลึกซึ้งกว่าคำบรรยายของพ่อของเธอ แต่ดูเหมือนมีเหตุผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลื่นลมผกผันในวันนี้ได้พิสูจน์ให้เธอเห็นแล้วด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าเธอไม่ได้ควบคุมพื้นที่จริงๆและยังมีหนทางอีกยาวไกล ความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนและรุนแรงนี้ทำให้ชูร่าสูงขึ้นเล็กน้อยในสายตาของเธอ สำหรับหัวใจของฝ่ายรับของชูร่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง รสชาติที่น่าเคารพมากขึ้นเล็กน้อย แล้วฉันจะหาจุดสมดุลนั้นได้อย่างไร เหมยกงจื่อถาม ถังซานกล่าว เมื่อใดก็ตามที่คุณฝึกฝนคุณควรผสมผสานช่องว่างสำหรับการรับรู้และในขณะเดียวกันหลังจากแยกพื้นที่ออกจากกันคุณต้องเชื่อมช่องว่างอีกครั้ง ในกระบวนการเปิดและปิดคุณควรมองหาความลึกลับของอวกาศ ถึงแม้บางครั้งการปิดช่องว่างก็สำคัญกว่าการเปิดมัน เพราะคุณจำเป็นต้องหาวิธีเชื่อมช่องว่าง แม้ว่าตอนนี้จะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณในตอนนี้ คุณควรเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างรอบคอบเมื่อคุณปิดพื้นที่ จะมีประโยชน์มากสำหรับคุณในการทำความเข้าใจเชิงพื้นที่ของคุณให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เทคนิคของคลื่นลมผกผันพูดตรงๆเป็นกระบวนการที่สมบูรณ์ขององค์การเปิดและปิดพื้นที่ หากกระบวนการนี้กลายเป็นโค้งมน คลื่นลมผกผันก็เสร็จสมบูรณ์ เมื่อเราเริ่มวาดวงกลมมันเหมือนกับว่าเมื่อช่องว่างถูกเปิดและส่วนโค้งเสร็จสมบูรณ์ มันจะกลายเป็นพื้นที่ปิดภายในขอบเขตของวงกลมนี้ในกระบวนการเปิดและปิดช่องว่าง การโจมตีทั้งหมดภายในความอดทนของพื้นที่สามารถแก้ไขได้ เมื่ออนาคตทำได้เมื่อมันยังคงมีบทบาทดังกล่าวได้หากอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ มันไม่ได้เป็นเพียงการป้องกันเท่านั้น แต่ยังเป็นความสามารถในการควบคุมด้วย เมื่อฟังคำบรรยายของเขาดวงตาของเหมยกงจื่อก็สว่างขึ้นและสว่างขึ้นทันที และดูเหมือนว่าเธอได้จับบางอย่างในใจของเธอ กระบวนการเปิดและปิดของพื้นที่ทั้งหมดไม่เหมือนกับการสร้างพื้นที่ชั่วคราวขนาดเล็กใช่ไหม ฉันเข้าใจสิ่งนี้ใช่ไหม ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่า มันสามารถเข้าใจได้ด้วยวิธีนี้ นี่เป็นความยากลำบากของคลื่นลมผกผัน แต่เนื่องจากตอนนี้คุณรู้จักองค์ประกอบอวกาศแล้ว ฉันคิดว่ามันสามารถทำได้ด้วยการฝึกฝน ฉันจะพาคุณไปผ่านมันไปสัมผัสสักครั้ง ขณะพูดเขาเดินไปหาเหมยกงจื่อและพูดกับเธอว่า เธอยืนหันหลังให้ฉันไม่ต้องกังวลฉันจะไม่แตะต้องตัวเธอ เหมยกงจื่อหันกลับมาและหันหลังให้กับเธอ เมื่ออยู่ใกล้เธอมากมองดูผมยาวสวยของเธอรู้สึกถึงกลิ่นหอมหวานจากผมของเธอถังซานอดไม่ได้ที่จะพลาดจังหวะหนึ่ง เขาค่อยๆยกมือขวาขึ้นดึงด้วยวิชาเสวียนเทียนและยกมือขวาที่ดึงเหมยกงจื่อขึ้นพร้อมกัน เหมยกงจื่อรู้สึกเพียงว่าเมื่อแขนของเขาเริ่มยกขึ้นพื้นที่รอบๆแขนก็เริ่มมีจังหวะแปลกๆไม่ใช่การฉีกพื้นที่แต่ดูเหมือนว่าองค์ประกอบอวกาศจะได้รับการจัดเรียงและการรวมกันใหม่ การจัดเรียงในกระบวนการผสมผสานดูเหมือนโลกใบใหม่ได้ถูกสร้างขึ้น ควบคู่ไปกับจังหวะของแขนเมื่อส่วนโค้งค่อยๆร่างตรงหน้าเธอมันชัดเจนในความว่างเปล่า แต่ดูเหมือนจะเปิดออกประตูหนึ่งนำไปสู่พื้นที่อื่นประตูนี้กลมและกลมกล่อมส่วนอีกห้องก็ดูกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ระหว่างกระบวนการทั้งหมดการเปลี่ยนแปลงของอวกาศนั้นแปลกมาก เมื่อเทียบกับพื้นที่ฉีกขาดปกติของเธอ ความรู้สึกในขณะนี้เป็นเหมือนการหลอมรวมของช่องว่างอย่างแท้จริง เพื่อบรรเทาพื้นที่และสร้างพื้นที่ องค์ประกอบของพื้นที่ทั้งหมดอยู่ในขณะนี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดจะเชียร์พวกเขาทั้งหมดดูเหมือนจะเป็นมิตรมากขึ้น บทที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถ่ายทอด เธอนึกภาพไม่ออกเลยแม้แต่น้อยแม้แต่พ่อของเธอก็ยังไม่เคยสัมผัสความงามของพื้นที่แบบนี้กับเธอเลย ในขณะนี้ดูเหมือนจะมีช่องว่างประหลาดอยู่นับไม่ถ้วนในส่วนโค้งนั้น ทำให้เธอมองเห็นโลกอันไกลโพ้น สัมผัสที่แปลกประหลาดทำให้เธอนึกถึงความลับสวรรค์สามประการที่หลิงหลิงได้ค้นพบความลับสวรรค์อย่างประหลาด ความผันผวนของความลับสวรรค์ที่แปลกประหลาดทำให้เธอรู้สึกมหัศจรรย์ ราวกับว่าความลับสวรรค์ทั้งสามนั้นชัดเจนในตอนนี้ คล้ายๆกัน เธอดูเหมือนจะเห็นว่าเมื่อเธอยืนอยู่บนที่สูงในสวรรค์ชั้นแรก มีบุคคลที่คุ้นเคยอยู่ข้างๆเธอร่างที่สวมหน้ากากเขาอยู่เคียงข้างเธอจ้องมองมาที่ตัวเองด้วยดวงตาที่สงบและอบอุ่น ความรู้สึกนี้คงอยู่เพียงครู่หนึ่งแล้วก็หายไปอย่างเงียบๆทุกอย่างกลับไปที่ห้องของโรงแรม เหมยกงจือดูเหมือนจะมีประสบการณ์การกลับชาติมาเกิดที่ยอดเยี่ยมในอวกาศ และการรับรู้ของเขาเกี่ยวกับอวกาศก็เพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ใช่มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ทำให้เธอเข้าใจถึงพลังของอวกาศมากขึ้น สิ่งที่เธอไม่เห็นคือถังซานซึ่งอยู่ข้างหลังเธอในเวลานี้ มีเหงื่ออยู่ที่หน้าผากของเขา การใช้คลื่นลมผกผันด้วยตัวเองเป็นภาระอย่างมากสำหรับถังซานไม่ต้องพูดถึงการนำบุคคลมาแสดง และภาระนั้นจะยิ่งมากขึ้นโดยธรรมชาติ ถังซานยืนอยู่ข้างหลังเธออย่างเงียบๆเช่นนั้นและไม่รบกวนเธอที่เข้าสู่สภาวะแห่งการรู้แจ้งแล้ว ในเวลานี้ระยะห่างระหว่างคนทั้งสองอยู่ใกล้แค่เอื้อม และเขายังสามารถเห็นขนปุยเล็กๆที่ด้านหลังคอของเธอเป็นลูกคลื่นเบาๆกับผิวสีขาว เขายังมีความคิดที่จะถักผมยาวของเธอให้เป็นเปียแมงป่องที่คุ้นเคย การละครั้งหนึ่งเสี่ยวอู่ของเขาอยู่ตรงหน้าเขาแบบนี้ ปล่อยให้ตัวเธอหวีผมยาวของเธอ น้ำตาจะไหลที่รักชาตินี้ฉันจะดูแลเธออย่างดีราชาเทพองค์ใดอาณาจักรเทพใดทุกสิ่งไม่สำคัญอีกต่อไปในชีวิตนี้ฉันเป็นของคุณเท่านั้นและฉันจะปกป้องคุณตลอดเวลาฉันจะพยายามเข้มแข็งเพื่อไม่ให้คุณเจ็บปวดฉันจะปกป้องคุณจากลมและฝนและฉันยินดีที่จะสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อปกป้องคุณ ฮะ เหมยกงจือสูดหายใจยาวดวงตาของเธอก็สว่างอีกครั้งเธอรีบหันกลับมาแล้วพูดด้วยความดีใจ ดูเหมือนฉันจะเข้าใจ ระยะห่างระหว่างพวกเขาทั้งสองใกล้กันมากแล้ว เมื่อเธอหันหลังกลับเธอก็เผชิญหน้ากันอย่างกระทันหัน นี่คือระยะการหายใจที่ได้ยินเหมยกงจือเผชิญในระยะใกล้เช่นนี้ตะลึงครู่หนึ่งแล้วเธอก็เห็นน้ำตาในดวงตาของชูร่า น้ำตาคริสตัลสะท้อนถึงรูม่านตาของเขา ในรูม่านตาของเขาแต่มีเพียงภาพสะท้อนของเธอเท่านั้น เหมยกงจือก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว คุณ ขอโทษ ถังซานรีบหันหน้าหนี ข้านึกถึงความทรงจำก่อนหน้านี้ ในห้องเงียบไปครู่หนึ่งแต่ในขณะนั้นเหมยกงจือรู้สึกว่าชายที่อยู่ข้างหน้าเขาที่สวมหน้ากากอยู่เสมอคู่ควรแก่ความไว้วางใจของเขา บางทีอาจเป็นเพราะร่องรอยที่เขาเพิ่งสอดแนมออกมาจากความลับแห่งสวรรค์ หรือบางทีอาจเป็นเพราะน้ำตาที่ส่องประกายในดวงตาของเขาในเวลานี้ ในขณะนี้ส่วนที่อ่อนนุ่มของหัวใจของเธอดูเหมือนจะสัมผัสได้ คุณรู้สึกไหม เมื่อถังซานหันกลับมาอีกครั้งเขาก็กลับมาเป็นปกติแล้ว ใช่ฉันรู้สึกถึงความมั่นคงที่คุณพูดถึง แม้ว่าฉันจะยังจับมันได้ไม่เต็มที่ แต่ดูเหมือนว่าฉันจะเข้าใจเล็กน้อย คลื่นลมผกผันไม่ได้เป็นเพียงทักษะเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีการซ่อมแซมพื้นที่อีกด้วย กระบวนการซ่อมแซมสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในพื้นที่ได้ นี่คือสิ่งที่องค์ประกอบในอวกาศชอบ ดังนั้นพวกมันก็จะใช้พลังงานมากขึ้นเพื่อรองรับ ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า คุณเข้าใจวิธีนี้อยากลองอีกครั้งไหม เหมยกงจื่อพยักหน้าทันที ตกลง เธอเพิ่งจับความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม และแน่นอนว่าเธอหวังว่าจะลองอีกครั้ง ถังซานหมุนตัวด้วยมือขวาของเขาหมุนให้เธอหันหลังให้กับเธออีกครั้ง เหมยกงจื่อหันกลับมาและหันหลังให้ถังซาน ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆต่อต้านความอ่อนล้าทางจิตใจและยกมือขึ้นอีกครั้งเพื่อนำทางเธอ นำทางเธอให้ใช้คลื่นลมผกผัน การเคลื่อนไหวแบบเดียวกันของคนสองคนดูเหมือนจะทับซ้อนกันในขณะนี้แม้ว่าพวกเขาจะหมดเรี่ยวแรง ในขณะนี้หัวใจของถังซานก็เต็มไปด้วยความพึงพอใจและการเคลื่อนไหว สอนเธอวาดวงกลมข้างเธอบางทีเหมยกงจื่อไม่สามารถเข้าใจความลึกลับของคลื่นลมผกผันได้อย่างเต็มที่ชั่วขณะหนึ่ง แต่สิ่งนี้จะช่วยได้มากสำหรับเธอในการรับรู้พื้นที่และเพื่อทำความเข้าใจพื้นที่ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น วางรากฐานที่มั่นคงเพื่อให้เธอก้าวไปสู่ระดับเทพในอนาคต วงหนึ่งอีกวงคราวนี้ถังซานไม่หยุดดังนั้นเขาจึงพาเหมยกงจื่อมาทำความเข้าใจอยู่เสมอ และแสดงคลื่นลมผกผันอย่างต่อเนื่อง เผยให้เห็นความลึกลับที่เบ่งบาน และปล่อยให้เธอดำดิ่งสู่ความเข้าใจอย่างสมบูรณ์ ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน มือขวาของเหมยกงจื่อวาดส่วนโค้งตามธรรมชาติ และความรู้สึกของความสามัคคีที่สมบูรณ์แบบทำให้องค์ประกอบทั้งหมดของพื้นที่โดยรอบส่งเสียงร้องและส่งเสียงเชียร์อีกครั้ง แต่ในขณะนั้นเธอก็รู้สึกถึงความเบาในมือและแรงที่ดึงเธอหายไปอย่างเงียบๆจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆข้างหลังเธอและเมื่อเธอหันหลังกลับเธอก็เห็นถังซานที่เดินโซเซอยู่ใต้เท้าของเธอ และเขาก็กำลังจะล้มลงกับพื้น มีแสงสีเงินวาบขึ้นมาและเธอก็เข้ามาหาเขาในทันทีพร้อมพยุงร่างของเขาที่กำลังจะตกลงมา แม้ว่าเขาจะสวมหน้ากากแต่ใบหน้าครึ่งหนึ่งที่อยู่ใต้หน้ากากก็ซีดเหมือนกระดาษในเวลานี้ เหงื่อทำให้กระโปรงเสื้อผ้าของเขาเปียก และลมหายใจของเขาได้รับผลกระทบ คุณเป็นอะไรไป เหมยกงจื่อถามอย่างงงๆ ถังซานหลับตาแน่นและไม่ตอบในขณะนี้มีความมืดอยู่ข้างหน้าเขาและความรู้สึกอ่อนแออย่างแรงกล้าได้บุกรุกร่างกายของเขา เขาได้ยินเสียงของเธอชัดเจนแต่เขาไม่สามารถตอบได้ พลังจิตของเขาถูกถอนออกอย่างรุนแรง และตอนนี้เขาไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้อีกต่อไป เหมยกงจื่อรีบช่วยเขานั่งลงและใส่พลังแห่งเลือดของตัวเองเข้าไปในร่างกายของเขา ในตอนนี้เธอตื่นแล้วเธอเคยใช้เธอแสดงทักษะคลื่นลมผกผันมาก่อนซึ่งมันเหนื่อยมากสำหรับเขา แต่เขาไม่ได้คิดริเริ่มที่จะหยุดจนกว่าเขาจะทรุดตัวลง ในเวลานี้ชูร่าอ่อนแอและสูญเสียความรู้สึก เหงื่อยังคงไหลอยู่ใต้หน้ากาก นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นเขาเปราะบางตั้งแต่เธอรู้จักชูร่า ทันใดนั้นเหมยกงจือรู้สึกหนักใจเล็กน้อย ทั้งหมดคือการสอนตัวเองว่าเขากลายเป็นแบบนี้ เธอเอนตัวพิงเขาและนั่งข้างๆแล้วรีบหยิบผ้าเช็ดตัวเช็ดเหงื่อออกจากแก้มและคอของเขา จากนั้นจึงเจาะเลือดให้เขาและช่วยให้เขาฟื้นตัวต่อไป ในเวลานี้เขาดูสงบมากและเขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่เธอได้รับจากดวงตาที่ปิดสนิท ในตอนนี้เธอเพียงแต่ยกมือขึ้นเพื่อถอดหน้ากากบนใบหน้าของเขาออก เรียกได้ว่าเช็ดเหงื่อได้เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามเธอไม่มีความคิดที่จะทำสิ่งนี้เลย นี่คือคนที่เขาไว้ใจได้เหมยกงจือบอกกับตัวเองในใจอย่างเงียบๆว่าการจ้องมองของเธอที่ชูร่าก็อ่อนลงเล็กน้อยเช่นกัน ไม่นานนักถังซานก็ค่อยๆเข้ามาอันที่จริงแม้ว่าพลังจิตของเขาจะหมดลงแล้ว สำหรับเหมยกงจือเขาย่อมไม่มีหัวใจครึ่งหลัง ในเวลานี้ทั้งตัวของเขาอยู่ในสภาพที่แปลกประหลาดมาก พลังจิตของเขาหมดลงจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาช่วยให้เขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเขาจะอ่อนแอมากแต่จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ก็รู้สึกถึงทุกสิ่งรอบตัวเขาชัดเจนยิ่งขึ้น เขาสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงในแววตาและแววตาของเขาได้ในขณะนี้ ด้วยการเปลี่ยนแปลงนี้เพียงอย่างเดียว ทุกอย่างจึงคุ้มค่า หายใจเข้ายาวๆถังซานลืมตาขึ้นอีกครั้งเขาไม่อยากให้เธอต้องกังวลมากนัก แม้ว่าเขาอยากจะอยู่กับเธอไปสักพักจริงๆ บทที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง พี่ชาย ไม่เป็นไรแค่เหนื่อยจิตใจนิดหน่อย เขากระซิบ เหมยกงจือช่วยเขานั่งตัวตรง โทษทีนะฉันไม่รู้ว่าการบริโภคจะมากขนาดนี้ ทำไมคุณไม่หยุดเลย ถังซานยิ้มและพูดว่า ในตอนนั้นคุณอยู่ในอารมณ์ดีที่สุดน่าเสียดายที่จะหยุดคุณรู้สึกอย่างไร เหมยกงจือกล่าวว่า ดูเหมือนว่าฉันจะเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งทำให้ฉันมีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับอวกาศ ฉันยังคงไม่สามารถใช้งานได้แต่ฉันเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้เมื่อฉันมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้และควบคุมได้ดีกว่านี้ฉันน่าจะใช้ได้ เมื่อถึงจุดนี้เธอหยุดครู่หนึ่งแล้วพูดด้วยสายตาเคืองเล็กน้อย นี่แค่เล่ห์เหลี่ยมจริงๆนะ ถ้าจะพูดได้ว่าเป็นอุบายเล็กๆน้อยๆแล้วกลอุบายที่แท้จริงคืออะไรอีกล่ะ ในตอนนี้เธอคงไม่เข้าใจว่าทักษะอันน่าทึ่งที่ถังซานสอนตัวเองคืออะไร ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า มันดีถ้ามันช่วยคุณ อัญประกาศคู่ ขอบคุณ เหมยกงจือกล่าวด้วยความจริงใจ แม้ว่าฉันจะไม่เคยรู้เลยว่าทำไมคุณถึงช่วยเหลือฉันและดีกับฉันขนาดนี้ ฉันยังคงขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับอวกาศจะลึกซึ้งมาก ฉันคิดว่าในแง่นี้คุณแข็งแกร่งกว่าพ่อของฉันทำไมไม่ฉันจะขอให้คุณเป็นครูโปรดกลับมาที่เมืองเคอรี่กับฉันในอนาคต และแนะนำฉันอย่างเป็นระเบียบ มุมปากของถังซานกระตุกและเขาเกือบจะโพล่งออกมา ไม่ แน่นอนไม่ถ้าเขาเป็นครูของเธออย่าพูดถึงความโกลาหลของเขาต่อเขาต่อมาเมื่อเขาถอดหน้ากากของเขาในอนาคตเขาจะเป็นอย่างไร เหมยกงจือมองเขาอย่างสงสัยแม้จะดูหวาดกลัวก็ตาม ทำไมเจ้าไม่สอนข้าแล้วหรือ ถังซานกลืนน้ำลายหนึ่งคำแล้วพูดว่า ช่องว่างอายุของเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ไม่เหมาะแน่นอนฉันสอนได้ไม่เป็นไรทำได้เสมอแต่ครูไม่เป็นไรฉันทำไม่ได้ เหมยกงจือมองเขาอย่างลึกซึ้งและพูดว่า คุณบอกว่าคุณจะช่วยฉันเสมอคุณก็รู้ว่าฉันจะเจออะไรในเมืองเคอรี่ในอนาคต หากคุณไม่มีตัวตนที่สมเหตุสมผล คุณจะบอกคนที่อยู่เคียงข้างฉันเผ่าปีศาจนกยูงอธิบายอะไรตัวตนของครูนั้นเหมาะสมจริงๆฉันสามารถโน้มน้าวใจพ่อได้ ถังซานไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะมีความคิดในเรื่องนี้ แต่เห็นได้ชัดว่าเธอเริ่มยอมรับตัวเอง ครูยังไม่เหมาะหรือคุณรู้จักฉันในฐานะพี่ชายของคุณ ถังซานพูดอย่างไม่แน่นอนแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าเธอบนทวีปนี้ แต่เขาไม่สามารถบอกเธอได้ พี่ชาย เหมยกงจือประหลาดใจ ใช่ ถังซานตกลงโดยไม่ลังเลในทันที ใบหน้าสวยของเหมยกงจือแข็งทื่อ ดีจริงหรือ ฉันอ่อนแอนิดหน่อยขอฉันพักสักพัก ถังซานหลับตาเอียงศีรษะและทำให้เขารู้สึกอ่อนแอ เหมยกงจือมองเขาอย่างโกรธจัดแต่คิดว่าคนจะช่วยให้เขาเข้าใจพื้นที่ที่พื้นที่ก่อนหน้านี้ และอดไม่ได้ที่จะรู้สึกนุ่มนวลและพึมพำ ลืมมันไปเถอะฉันจะเรียกคุณว่าพี่ชาย โอเค ถังซานลืมตาขึ้นมาทันทีอีกครั้ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสุข จุดจุดจุด พี่ซานพี่ซานคุณมาเถอะ ฉันอยู่นี่ อันที่จริงฉันรู้ เสี่ยวอู่พูดเบาๆ คุณกลับมาช้าโดยตั้งใจใช่ไหม ขอโทษขอโทษ อย่าร้องไห้วันนี้เป็นวันรวมญาติของเราเป็นวันแห่งความยินดีอย่างยิ่ง อย่าร้องไห้คุณไม่ได้สวยเหมือนฉันแต่เมื่อคุณร้องไห้มันจะยิ่งน่าเกลียดขึ้นอีกฮิฮิ โอเคฉันไม่ร้องไห้ฉันไม่ร้องไห้ ใช่แล้ววันนี้เป็นวันที่ดีจริงดีจริงความปรารถนาสุดท้ายของฉันได้สำเร็จ และหลานชายของเราปลอดภัยพี่กับเธอในชีวิตนี้ฉันสามารถเป็นภรรยาของคุณได้ ฉันมีความสุขมากจริงๆพิเศษความสุขพิเศษฉันไม่เคยเสียใจกับการเลือกของฉัน บางทีฉันเคยช่วยจักรวาลไว้ในชีวิตก่อนหน้านี้ และฉันได้เจอเธอในชีวิตนี้เท่านั้น เราอยู่ด้วยกันมานานแสนนานแต่ฉันก็ยังทนไม่ได้ฉันทนไม่ไหว ทั้งที่ข้ารู้มาตลอดว่าเราได้กลับมาแล้ว เจ้าจงใจขัดขวางไม่ให้อาณาจักรเทพพบที่แห่งนี้ เจ้ายังอยู่กับข้าทุกวันเพื่อให้ข้าอยู่ได้อีกสองสามวัน แต่ฉันแสร้งทำเป็นว่าไม่รู้ฉันก็ต้องการเช่นกันฉันอยากอยู่กับคุณมากขึ้นและอยู่กับคุณ พี่ซานฉันก็รักคุณมากเช่นกัน แต่ฉันยังต้องไปหลังจากที่ฉันไปฉันรู้ว่าคุณจะต้องเสียใจ อย่างไรก็ตามคุณยังมีภาระหน้าที่อีกมากคุณต้องดูแลอาณาจักรเทพและคุณต้องดูแลลูกสาวและลูกชายของเราให้ดี อัญประกาศคู่ เสี่ยวอู่ การมีชีวิตคือความกล้าหาญที่สุด ความตายเป็นเพียงการหลบหนีคุณต้องเป็นคนที่กล้าหาญมีหลายสิ่งหลายอย่างรอคุณอยู่ปกป้องลูกหลานของเราและช่วยให้ซวนอยู่บรรลุถึงพระเจ้า สิ่งที่คุณต้องทำมีหลายสิ่งหลายอย่าง พี่ซานฉันรักคุณ จำได้ไหมเมื่อเราพบกันครั้งแรกเธอจำทุกอย่างที่เราเคยได้หรือเปล่า พี่ซานฉันเต็มใจจะรักโลกทั้งใบเพื่อเธอ ถ้ามีชีวิตอื่นฉันจะยังเป็นภรรยาเธอ จุดจุดจุด เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ดวงตาของเหมยกงจือเต็มไปด้วยความตกใจและมองไปที่ชูร่าซึ่งนั่งอยู่ที่นั่นด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม น้ำตาของเขาไหลลงมาที่หน้ากากราวกับว่าเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้อีกต่อไป หลังจากที่เสียงของเธอร้องเรียก น้ำตาของเขาก็ไหลออกมาแล้วฉันไม่รู้ว่าทำไมเมื่อมองดูน้ำตาของเขาหัวใจของเธอถูกแทงด้วยความเจ็บปวด และเธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น ฉันฉันไม่เป็นไร โอเค ฉันมีความสุขมาก ฉันคิดถึงเรื่องก่อนหน้านี้ ในตอนนี้ถังซานยังคงร้องไห้ เหมยกงจือไม่รู้ว่าจะปลอบเขาอย่างไร แต่ในเวลานี้แม้ว่าเขาจะยังสวมหน้ากากอยู่แต่ดูเหมือนว่าเขาจะดูจริงใจมากขึ้นในสายตาของเธอ ในหัวใจของเขามีอดีตและเรื่องราวแบบไหนที่ทำให้เขาเศร้าเมื่อถูกเรียกว่าพี่ชาย หลังจากผ่านไปนานถังซานแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ขอโทษนะฉันขอโทษที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เหมยกงจือพูดเบาๆว่า ไม่เป็นไรถ้าคุณเต็มใจที่จะบอกว่าเรื่องราวที่คุณผ่านมาได้ ถังซานส่ายหัวเบาๆ ยังไม่ถึงเวลาวันหนึ่งฉันจะบอกคุณแต่มันไม่ใช่ตอนนี้ ในชีวิตนี้ในที่สุดเขาก็พบเธอเสี่ยวอู่ในชีวิตนี้เป็นเหมยกงจือแล้ว ก่อนที่เธอจะตกหลุมรักเขาจริงๆเขาจะไม่บอกเธอทั้งหมดเกี่ยวกับชีวิตก่อนหน้านี้ของเขา มิฉะนั้นเธอจะไม่ปฏิบัติต่อเธอในชีวิตนี้ ยุติธรรมเขาต้องการไล่ตามเธออย่างสุดหัวใจและทำให้เธอเต็มใจที่จะเป็นภรรยาของเขาอีกครั้ง ขณะนั้นเขาจะสานต่อความทรงจำและความเสน่หาของเธอจากชาติที่แล้วเพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องเสียใจแม้แต่น้อยในชีวิตนี้ หายใจเข้ายาวๆอารมณ์ของถังซานก็ค่อยๆสงบลงและเขาจ้องไปที่เหมยกงจือด้วยดวงตาที่บวมแดงเล็กน้อย คุณเรียกฉันอีกครั้งได้ไหม พี่ชาย ตกลงจนกระทั่งเหมยกงจือจากไปสมองของถังซานยังคงเวียนหัวและการบริโภคก็คุ้มค่าและคุ้มค่าจริงๆตัวตนของชูร่าในที่สุดเขาก็ใกล้ชิดกับเหมยกงจือในที่สุด ในที่สุดเขาก็ได้ยินเสียงเรียกของพี่ชายของเธอ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นน้องชาย แต่เขาก็พอใจอย่างที่สุดแล้วเขาต้องการมอบสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลกให้เธอเสมอ และมอบทุกสิ่งที่ไม่เหลือหรือเหลือไว้ให้เธอ จนกระทั่งท้องฟ้าข้างนอกมืดลงอารมณ์ของถังซานก็คงที่อย่างสมบูรณ์ แม้ว่าวันนี้จิตใจจะอ่อนล้าและไม่ได้ฝึกฝนมากนัก แต่หลังจากเข้ามาในโลกนี้แล้ววันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่เขามีความสุขที่สุด และหัวใจของเขาก็โปร่งใส